สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน 2016 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์นะครับ ก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับฝากนิดนึงสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นอัศวินถือไม้อัศวินถือไม้นี่นะครับแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการคิดการทำการตัดสินใจอะไรเนี่ยมักจะมี power energy กับการที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์นี้มีการพัฒนามีการแบบเติบโตไปข้างหน้าใช่ไหมครับเพราะว่าอัศวินถือไม้เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังกับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับแล้วก็อาจจะดูเหมือนใจร้อนนิดหน่อยแต่ก็ต้องพยายามควบคุมเรื่องอารมณ์นะครับแต่ก็มีอัศวินถือเหรียญนะครับเข้ามาเบรกอยู่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามีอัศวินถือเหรียญเนี่ยมาเบรกให้มันช้าลงแปลว่าบางจังหวะคุณก็เร่งรีบบางจังหวะคุณก็ดูท่าทีอยู่นะครับและยังมีอัศวินอีกหนึ่งอัศวินคืออัศวินธาตุลมด้วยนะครับแสดงว่าขึ้น3อัศวินเลยดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษเป็นอะไรที่ครบเครื่องนะครับในเรื่องของความรู้สึกกับสิ่งต่างๆมีทั้งในเรื่องของความแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเราต้องการที่อยากจะให้ทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จโดยการที่เรามุ่งมั่นตั้งใจใช่ไหมครับแล้วก็เอาจริงเอาจังนะครับมีอัศวินถือไม้คือมีแรง passion ที่ยิ่งใหญ่นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกกับการที่อยากจะมีความรักความสัมพันธ์นี้ไปแบบพัฒนาไปข้างหน้าอย่างดีมากขึ้นแล้วก็มีการตอบรับมีการตอบโจทย์กับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะครับส่วนอัศวินถือเหรียญคืออาจจะเบรกนะครับสองอัศวินนี้ให้ช้าลงมันเป็นอะไรที่ดีนะเพราะการที่เรานะครับคิดอะไรทำอะไรว่องไวรวดเร็วนะครับและมีอะไรที่มันเป็น passion ที่มากเกินไปบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เราอะนะครับใช้อารมณ์มากเกินไปในเรื่องของความคิดในการตัดสินใจนะครับอะไรแบบเนี้ยบางทีแหละ บางอย่างเนี่ยมันก็ดีนะกับการที่เรามุ่งมั่นตั้งใจแต่บางทีมันมุ่งมั่นตั้งใจมากซะจนบางทีกดดันตัวเองกดดันเขาแบบเนี้ยมันก็อาจจะทำให้มันมีปัญหาตามมาแต่ถ้ามีอัศวินถือเหรียญมาปุ๊บเนี่ยแปลว่ามันจะเบรกอัศวินทั้งสองอัศวินเนี้ยให้มีความรู้สึกที่มันเป็น balance สมดุลนะครับให้ดีมากขึ้นถูกไหมอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ทุกอย่างดูดีขึ้นเห็นไหมครับมันเป็นอะไรที่แบบเหมือนกับว่าบางทีแล้วอ่ะไพ่อ่ะมันไม่ได้แบบเสียแบบ 100% มันต้องดูองค์ประกอบว่ามีไพ่อื่นไหมที่จะมาลบล้างหรือมาช่วยหรือมาผ่อนคลายแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับดังนั้นบอกไว้เลยว่าคุณสามารถที่จะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางจังหวะมันก็ต้องใช้ เวลาบางจังหวะมันก็ต้องแบบให้การแบบมีพลังงาน passion ที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นเพื่อที่เราจะได้เติมไฟให้กับตัวเองกับการที่เราจะมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จที่ดีได้ถูกไหมครับดังนั้นก็บอกเลยว่าเราต้องแบ่งรับแบ่งสู้ทุกอย่างนะครับบริหารจัดการแม้ทั้งความรักเนี่ยมันก็จะทำให้คุณนั้นไปในทิศทางที่ดีสุดท้ายนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันจะไปถึงขั้น The Sun เลยทีเดียวมันแปลว่าคุณสามารถที่จะมีความ complete นะครับ fulfill complete นะครับกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากๆเลยสังเกตดูว่า The Sun นะครับเป็นรูปพระอาทิตย์กำลังยิ้ม มีเด็กผู้ชายแล้วก็มีผ้าผืนแดงแบบเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นมันเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จมันเป็นสัญลักษณ์ของการที่ตัวเราเองมักจะมี ความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามความสัมพันธ์ที่อบอุ่นความสัมพันธ์ที่มีความหวังนะครับมีความหวังใหม่ๆความรู้สึกดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเราเพราะ The Sun เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเรากำลังมีหนทางหรือมีความหวังดีๆที่เราได้รับโอกาสดีๆจังหวะดีๆที่ทำให้เขามีความรู้สึกเห็นใจมีความรู้สึกที่แบบเอ็นเอียงมาทางเราหรือเขามีความรู้สึกที่เหมือนกับว่า ตอบโจทย์กับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเรากับเขามากขึ้นเห็นไหมครับมันเป็นในทิศทาง positive ทั้งนั้นเลยอยากจะบอกว่า The Sun มาเนี่ยไพ่ที่ดีสุดในสำหรับ Rider Waite แล้วแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณมันมีโอกาสที่จะสำเร็จและ successful ได้มากเลยทีเดียวนะครับก็ ค่อยๆประคับประคองไปแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามี3อัศวินขึ้นมาค่อนข้างดูครบเครื่องนะครับกับในเรื่องของ passion เอ่ยเรื่องของความตั้งใจเอ่ยเรื่องของการที่เรามีความสุขกับในเรื่องของสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นไปในทิศทางที่มัน positive มากขึ้นแบบเนี้ยนะครับและยังมีไพ่2ถ้วยอีกด้วย2ถ้วยแปลว่าตัวคุณเองกับเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความหวานชื่นความรักความสัมพันธ์ที่มีโอกาสที่จะได้ commitment อย่างที่บอกไปว่า2ถ้วยมันคือพันธมิตรหุ้นส่วนคู่ชีวิตถูกไหมเห็นไหมเป็นผู้หญิงคนนี้กับผู้ชายกำลังโอบกอดกันนะกำลังมีความรู้สึกที่มันเป็นฟูไปในทางเดียวกันอะไรแบบเนี้ย The Sun มันก็คือแสงสว่างนำพาให้ชีวิตเขากับเราเนี่ยนะครับเจอในสิ่งที่ดีขึ้นเจอในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็เข้ากันดีหรือสามารถที่จะมีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ได้ commitment นะครับหรือในเรื่องของความสุขที่เราแบบใฝ่ฝันสิ่งที่เรากำลังตามหาสิ่งที่เรากำลังทำให้ทุกอย่างนั้นไปในทิศทางที่ดีเห็นไหมครับมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเขายังรักเราเหมือนกับที่เราก็รักเขาอยู่ทุกอย่างมันมีโอกาสที่จะลงตัวถ้าตัวเราเองพยายามแสวงหานะครับกับในเรื่องของความรู้สึกกับความรักที่จริงใจและจริงจังต่อกันแล้วก็ให้เวลากับมันนะครับเราต้องให้เวลากับในเรื่องของความรักด้วยนะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเท่ากับเวลานะครับสังเกตดูว่าเวลาเราอกหักเราก็ต้องใช้เวลา เราจะรักกันเราก็ต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะทุกสิ่งทุกอย่างให้มันสุกมันงอมถูกไหมครับเหมือนผลไม้อ่ะเราปลูกต้นไม้วันนี้เราไม่ใช่ว่าเราจะได้กินวันพรุ่งนี้ถูกไหมมันก็ต้องรอจนกว่าจะออกดอกออกผลออกผลแล้วมันก็ต้องรอจากดิบกลายเป็นสุกเราถึงจะกินได้ถูกต้องไหมจริงอยู่ว่าบางทีเรากินผลไม้ที่ดิบได้แต่ส่วนมากเขาก็กินสุกกันทั้งนั้นแหละถูกไหมครับอันนี้ให้เรานึกถึงความเป็นจริง ผลไม้ดิบไปสุกเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาเห็นไหมครับมันก็ต้องให้เวลากับในเรื่องของความรักความรักมันอาจจะดีในระดับหนึ่งก็คือเหมือนผลที่ดิบแต่มันก็กินได้แต่มันก็เปรี้ยวมันก็ฝาดถูกไหมแต่พอเวลามันสุกมันก็หวานมันก็หอมเห็นไหมครับมันก็ถึงเวลาที่เราจะได้แบบ คอมมิตเมนต์แต่งงานหรือ มีครอบครัวมีบุตรมีลูกอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นมันก็ค่อยๆเป็นไปตาม step ถูกไหมนี่แหละคือวงจรของความสัมพันธ์นะครับดังนั้นก็บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันเพราะมันมีโอกาสที่คุณกับเขายังรักกันแล้วก็มีโอกาสที่จะลงเอยกับความสัมพันธ์ระหว่างกันได้ดีขึ้นนะครับพัฒนาได้ดีขึ้นเนาะ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับใครที่กำลังมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับความรักความสัมพันธ์อาจจะยังดูเหมือนไปไปมามาในสำหรับบางคนหรืออาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะยัง เขาเรียกว่ามันยังไม่ค่อยเสถียรพอกับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเรากับเขาบางทีเราอาจจะมี passion ค่อนข้างเยอะกับเขาและเราอาจจะใช้ในเรื่องของภาวะอารมณ์บ้างในบางครั้งแต่ก็อยากจะบอกว่าคนเราก็ยังมีในเรื่องของรักโลภโกรธหลงอยู่นะครับมันไม่แปลกที่เราจะมีปัญหาแต่ทำยังไงให้เรามีสติกับการควบคุมปัญหาอันนี้ต่างหากล่ะสิ่งที่เราต้องพยายามโฟกัสแล้วก็พยายามที่จะต้องแบบก้าวข้ามผ่านมันไปให้ได้สองเหรียญแปลว่าเราต้องประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการแบบมี long distance ได้นะครับเพราะมันมีอัศวินขึ้นมาตั้ง3อัศวินมันแปลว่าการเดินทางอะความรักความสัมพันธ์มันไม่ได้แบบมาปุ๊บปั๊บเราอยู่ด้วยกันเสมอไปแบบเนี้ยเป็นต้นหลายคนน่าจะไปไปมามานะครับหรืออาจจะอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละจังหวัดอยู่กันคนอาจจะอยู่จังหวัดเดียวกันแต่อยู่กันคนละที่อะไรแบบนี้ก็ได้สองเหรียญมันคือการประคับประคองกับในเรื่องของความสัมพันธ์ใครที่มีความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกที่แบบเหมือนเหนื่อยกับความสัมพันธ์บ้างหรือพยายามแบบ balance สมดุลแล้วแต่มันก็รู้สึกเหมือนค่อนข้างเหนื่อยหน่อยแต่ไม่แปลกหรอกคนเรามันก็ต้องใช้ความพยายามนะครับบางทีเรากับเขาไม่ได้แบบเคมีเข้ากันตลอดเวลาบางทีเราก็รู้สึกเหนื่อยแต่10ไม้น่ะเหนื่อยก่อนแต่มันมีความสำเร็จภายหลังนะครับมันแปลว่าเรากับเขาเนี่ยก็ต้องพยายามแบบสร้างเนื้อสร้างตัวพยายามประคับประคองกับในเรื่องของ การเงินนะครับการสร้างครอบครัวการแบบทำอะไรก็ต้องให้เวลา10ไม้มันหมายถึงการรอคอยก็ได้ที่เราอาจจะต้องแบบ สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้พร้อมกับการที่เรากับเขาจะได้เป็นคู่ครองกับสิ่งที่ดีต่อกันมันก็ต้องให้เวลากันและกันเนาะยังมีไพ่6เหรียญด้วย6เหรียญเนี่ยมันแปลว่ามันมีโอกาสที่เขายังจะให้ในสิ่งที่เราควรจะได้รับนะครับเช่นความรักความสุขความหวังการเติมเต็มสิ่งต่างๆนะหรือคุณต้องการในเรื่องของ commitment คุณก็มีโอกาสที่ยังจะได้นะครับดังนั้นก็อย่าเพิ่ง negative เกินไปบางคนอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นบ้างในระหว่างทางนะครับก็คนเรามันมีปัญหากันได้เพราะว่าเรามีอารมณ์ความรู้สึกใช่ไหมครับเราทะเลาะเขาได้แต่ทำยังไงให้เราไม่มีปัญหามากมายจนเกินไปหรือไม่มีปัญหาในลักษณะที่ว่าทำให้เกิดปัญหาจนขั้นจบเลิกลากันไปเราต้องพยายามนิ่งนะครับแล้วก็พยายามอย่ามีปัญหาจนเกินไปอย่าจุดประเด็นเกินไปอย่าเรียกร้องเกินไปในบางครั้งนะครับถ้าเกิดเรา สมมตินะครับ ความรักความสัมพันธ์เรามีปัญหาให้เราค่อยๆมีสติกับการแบบนิ่งเข้าก่อนเงียบเข้าไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยๆดูประเมินสถานการณ์ถ้าเราใช้อารมณ์จนเกินไปปัญหามันจะไม่จบแน่นอนนะครับถ้าเรามัวแต่คิดว่าใครเป็นฝ่ายผิดใครเป็นฝ่ายถูกเนี่ยบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้คุณรู้อยู่แล้วนะครับว่าใครเป็นฝ่ายผิด คุณพูดง่ายๆเหมือนเราไปรักโจรอ่ะเรารู้ว่าโจรอ่ะผิดแน่นอนแต่เราไปรักโจรอ่ะ ก็เหมือนกับเราไปรักเขาแล้วอ่ะรักคนที่เป็นโจรอ่ะ ถามหน่อยเถอะ นะครับแล้วเขาจะเลิกเป็นโจรแล้ว มาหวังเพื่อเราคนเดียวไหมถ้าทำได้ตั้งแต่แรกอ่ะมันก็คงไม่มีปัญหาหรอกถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราต้องยอมรับก่อนหนึ่งนะว่าเขาอาจจะทำผิดต่อเราในบางครั้งหลายคนบอกว่านะครับคุณบูเข้าข้างผู้ชายจริงๆอ่ะผมบอกเลยนะครับว่าผมอาจจะดูเหมือนเข้าข้างผู้ชายจริงนะแต่จริงๆผมไม่ได้เข้าข้างเลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ผู้ชายเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูแบบ เคยได้ยินเพลงปลาไหลชุบน้ำมันไหมครับ นั่นแหละประมาณนั้นเลยคือดิ้นได้ตลอดนะครับ บอกหลายคนนะผู้ชายหลายคนบอกว่า รักผู้หญิงนะ แต่อดเจ้าชู้ไม่ได้หรืออดที่จะแบบมีสังคมไม่ได้อดที่จะแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้เห็นไหมครับ คือปัญหาของผู้ชายอ่ะมันมีอยู่แล้วมีซะจนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงอ่ะนะครับเพราะเราก็ไม่อยากจะมาให้คนอื่นทะเลาะกันไม่ได้แบบมาพูดแล้วให้มันสะใจกันขนาดนั้นน่ะนะครับเราพูดเอาแต่ประโยชน์แล้วอยากจะให้พวกคุณพัฒนาตัวเองมากกว่าเนาะ ประมาณนี้นะครับก็เลยอยากจะบอกว่าปัญหามันเกิดขึ้นได้แต่เราต้องพยายามควบคุมแล้วก็อย่าดาวอารมณ์ตัวเองลงไปมากจนเกินไปเขากับเรายังมีโอกาสที่จะยังเป็นคู่กันมันอยู่ที่เรากับเขาเนี่ยจะจับมือกันไหมที่จะฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยดีนะครับ1ดาบถ้าคุณกับเขาจับมือกันนะครับเหมือนไพ่2ถ้วยเนี่ยยังไงคุณก็มีโอกาสที่ยังจะไปต่อได้สูงมากแต่ถ้าเกิดตัวคุณเองเนี่ยพยายามปัดความรับผิดชอบให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับมัน ก็ได้อย่างนั้นแหละ มันก็ไม่มีทางเป็นคู่กันได้เพราะเรายังปัดความรับผิดชอบให้เขาอยู่เลยนะครับหรือถึงแม้เขาจะผิดก็จริงแต่เราก็ปัดความรับผิดชอบให้เขาอย่างเดียวเราไม่ยอมรับอะไรเลยเพราะฉันไม่ได้เป็นคนทำแบบเนี้ยนะครับบางคนก็อาจจะคิดแบบนี้ถูกไหมดังนั้นก็อยากจะบอกว่าพยายามแบบ อะไรที่ให้อภัยได้ก็ให้อภัยไปแต่อะไรที่ให้อภัยแล้วมันผิดซ้ำผิดแล้วผิดอีกคุณนะครับควรที่จะต้องตัดและ move on ออกมาจากในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างหากนะครับไม่ได้แปลว่าคุณต้องอดทนรอเพราะว่าอะไรครับถ้าคุณอดทนรอคุณก็จะเป็นแบบเนี้ยคุณก็จะแบกทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้เพียงคนเดียวแต่เราไม่รู้นะว่าอนาคตของคุณกับเขาเนี่ยจะยังลงเอยกันไหมในระยะยาวอันเนี้ยสำหรับบางคนที่อาจจะแบบมีปัญหามานานแล้วผมไม่แนะนำให้รอนะครับสำหรับใครที่มีปัญหานานแล้วให้คุณน่ะพยายามลองถอยห่างออกจากความสัมพันธ์น่าจะดีกว่าตัดจบก็น่าจะดีกว่าสำหรับใครที่มีปัญหามานานแต่ใครที่เพิ่งมีปัญหาหรือว่าปัญหามันไม่ได้ยืดเยื้อไม่ได้เรื้อรังไม่ได้คลาคาซังมันไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตมันเป็นปัญหาที่คุณกับเขาก็แค่หาทางออกร่วมกันได้อะประคับประคองไป balance ไปสมดุลไปทุกอย่างก็น่าจะโอเคขึ้นอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เรากับเขายังมีโอกาสที่ยังจะเป็นคู่กันได้หรือยังได้ commitment หรือยังสามารถคืนดีกันได้แบบนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ